หมายเลข สาม ห้า ห้า สาม เมื่อคุณได้เจอเลขชุดนี้ จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวกำลังสื่อสารความหมายผ่านตัวเลขมาถึงคุณ ดังนี้ หมายเลขสาม เป็นการสั่นสะเทือนที่เกี่ยวข้องกับการผจญภัย แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ การมองโลกในแง่ดี ความเป็นธรรมชาติ และความกระตือรือร้น หมายเลขสาม เป็นการขยายการเติบโต เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในระดับจิตใจ เป็นการยกระดับจิตวิญญาณ และอารมณ์ การเงิน หมายเลขสาม ยังเป็นการสั่นสะเทือนที่ช่วยให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่พรอันประเสริฐที่อยู่ในตัวของคุณเอง เกี่ยวข้องกับความสงบ ความชัดเจน ความรักภายในตัวตนของคุณ หมายเลขสาม พยายามให้คุณสนใจสติปัญญาภายในของตัวคุณเอง ให้คุณทำตามเป้าหมายตามสิ่งที่คุณปรารถนา ทางภารกิจของจิตวิญญาณ และส่งเสริมให้คุณเข้าใจสังคม เข้าใจผู้อื่น และใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข ด้วยการมองโลกในแง่ดี ส่วนหมายเลขห้า เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย เป็นการปรับตัวที่เก่งกาจของคุณ คุณมีแรงจูงใจความก้าวหน้า มีความเฉลียวฉลาด มีความเป็นกันเองกับเพื่อน และมีอิทธิพล มีการเลื่อนตำแหน่ง มีไหวพริบตามธรรมชาติ มีความกล้าหาญ และขอให้คุณใช้ความฉลาดที่คุณมีอยู่แล้วตัดสินใจเลือก ตัดสินใจในชีวิตเชิงบวก เลขห้า บอกว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สำคัญกับคุณ และการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆมากมายสำหรับคุณ เทวดาประจำตัว ขอให้คุณมองการเปลี่ยนแปลงนี้เชิงบวก และเขาจะมีการนำทางของคุณ ให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเอง ทำตามสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข เมื่อเลขชุดนี้มารวมกัน สามห้าห้าสาม เป็นการแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนี้กำลังเข้ามาสู่คุณ สิ่งนี้จะมีลักษณะเฉพาะตัว ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ในชีวิตและภารกิจทางจิตวิญญาณของตัวคุณเอง เขาต้องการให้คุณรู้ว่า เขาคอยผลักดันและคอยสนับสนุนคุณ ให้คุณเดินไปตามสิ่งที่คุณปรารถนา นอกจากนี้คุณควรใส่ใจความหมายของตัวเลข สามบวกห้า บวกห้า บวกสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบหก นำเลขโดด หนึ่ง บวกกับ หก มีค่าเท่ากับ เจ็ด ความหมายของ Angel เลขเจ็ดนั้นเกี่ยวข้องกับพลังงานของสติสัมปชัญญะ ความศรัทธา จิตวิญญาณ จิตที่ตื่นรู้ และการตระหนักรู้ การที่ยอมรับและพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ คุณมีสัญชาตญาณและความรู้ภายในที่เติบโตขึ้น คุณมีความสามารถทางด้านจิต และมีการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง การพินิจพิเคราะห์ ต่างๆ ถึงช่วงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เทวดาสื่อสารมาถึงคุณนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการเลือกสิ่งที่คุณต้องการ เทวดาอยากสื่อสารว่าการตัดสินใจของคุณ คุณได้เดินมาถูกทางแล้ว และให้คุณรักษาการสื่อสาร จากพลังงานนี้เอาไว้ ให้คุณให้บริการให้ประโยชน์กับมนุษยชาติ ในสิ่งที่ตัวคุณมี และให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น แองเจิลสนับสนุนให้คุณฝึกฝนทางด้านจิตวิญญาณ หรือทางด้านอาชีพ และให้บริการด้วยหัวใจ